สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวพระพุธที่จะทำการโคจรยกย้าย ในวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 7 ธันวาคม ปี 2566 นั่นเองค่ะ ดาวพระพุธโคจรโยกย้ายในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นประเกษตรนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะเข้มแข็งนะ ต้องบอกกันตามตรง เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะอ่อนแรงอ่อนกำลังเลยทีเดียวค่ะ แต่การที่ดาวพระพุธโคจรยกย้ายในครั้งนี้ก็มีลัคนาราศีที่ได้รับอิทธิพลบวกอย่างมาก จะส่งผลในด้านการเงินการทองและส่งผลให้คุณมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะ ในวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 7 ธันวาคม ปี 2566 ดาวพระพุธดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีพิจิก นั่นก็คือออกจากเรือนกระดุมพระของดวงชะตา เข้าสู่ราศีธนู นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระพุธมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะนี้ ได้ตำแหน่งเป็นประเกษตรค่ะ นั่นก็คือมีความไม่มั่นคง มีความไม่แข็งแรง ไม่ต่อเนื่อง ไม่สมบูรณ์นะคะความหมายของคำว่าประเกษตรเนี่ยก็จะตรงข้ามกับคำว่าเกษตราธิบดีนั่นเองนะคะ ในระยะที่ดาวพระพุธมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะ มันจะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลต้องใช้ความคิดเยอะ มีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับบุตรบริวาร มีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับลูกหลาน มีเกณฑ์ที่จะได้ริเริ่มสิ่งใหม่ แต่การริเริ่มของคุณมันไม่ใช่ว่าเริ่มปุ๊บแล้วได้ปั๊บสำเร็จปั๊บนะ อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย สมัยขอบอกกันตามตรงแบบนี้ เพราะว่าดาวพระพุธได้ตำแหน่งเป็นประเกษตรนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้ดาวพระพุธสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตา ชาวลัคนาราศีตุลจะมีข่าวดีเรื่องของการเงินการทองเข้ามาค่ะ จะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินคล่อง อะไรที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจา งานใดที่เกี่ยวข้องกับการออกสื่อ การสอน ครูอาจารย์ แบบนี้จะมีมุมที่ดีทำเงินทำทองให้กับคุณได้ดี แต่พอระยะตั้งแต่ 24 พฤศจิกาไปจนถึง 7 ธันวารายจ่ายเยอะมากขึ้นนะ ต้องบอกตามตรงเลยเพราะดาวพระพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะ จ่ายไปกับสิ่งใหม่ๆ จ่ายไปกับการแก้ไขปัญหา ใครที่เป็นพนักงานประจำ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ มันจะมีเหตุที่คุณจะต้องจ่ายไปกับเรื่องของการงานด้วย มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องใช้เงินในการแก้ไขปัญหานะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุล เพราะฉะนั้นต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีแต่ถ้าเป็นในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับการพูด การเจรจา การสื่อสาร การแสดงออก การออกสื่อออกหน้าออกตา งานที่เกี่ยวข้องกับเอกสาร งานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลข การบัญชี การเงิน การธนาคาร จะมีมุมที่ดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลจะสามารถจัดการงานของตัวเองได้อย่างลงตัว ช่วงนี้งานยุ่งงานเยอะนะ ชาวตุลต้องพยายามขยันให้มากนะคะ การงานของชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะฟื้นตัวขึ้นมากเลย และมีเกณฑ์ที่ชีวิตของคุณจะขยับขยาย แม้ว่าดาวพระพุธจะโคจรมาเป็นปรเกษตร แต่มาอยู่ในเรือนปุตตะ แสดงว่าชีวิตมีลู่ทางใหม่ๆนะคะ จะมีช่องทางใหม่ๆเข้ามา คุณอาจจะมีอาชีพเสริม อาชีพเพิ่มเติม มีการเงินนะคะที่เข้ามานอกเหนือจากเส้นทางหลักของคุณ เงินเสริม เงินพิเศษ เงินฟลุกๆ ลักษณะนี้จะมีเข้ามานะคะ และชาวลัคนาราศีตุลคะ ใครที่เป็นพนักงานประจำ เป็นข้าราชการ เป็นรัฐวิสาหกิจ คุณจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ จะมีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนและ support ตัวคุณ ช่วงนี้จะเป็นที่รักที่เอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่นะชาวตุลก็ขอให้นอบน้อมวางกิริยามารยาทให้เหมาะสมวางตัวให้ดีนะคะสำหรับชาวตุลท่านใดที่เป็นเจ้านายเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าเป็นผู้ประกอบการอย่างเงี้ยนะก็จะมีเกณฑ์ที่ลูกน้องบริวารช่วยเหลือเกื้อกูลดีอาจจะมีปัญหาจุกจิกใจกับลูกน้องบริวารบางคนแต่โดยรวมแล้วก็จะช่วยเหลือและ support ตัวคุณเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นในระยะนี้เนี่ยสมัยมองว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลจะมีชีวิตที่เติบโตและได้ขยับขยายนะคะใครอยากจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ใครอยากจะมองหาอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจอยากจะหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาขายหรือว่าจะต่อยอดสายงานของตัวเองจะต่อยอดธุรกิจของตัวเองสมัยมองว่ามีมุมที่ดีค่ะแต่ว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยต้องขอบอกกันตามตรงเลยนะมีเกณฑ์เหนื่อย และทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ว่ามันจะได้มาง่ายๆ มันย่อมมาจากความพยายาม ย่อมมาจากการลงมือทำของชาวลัคนาราศีตุลนั่นเองค่ะ ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางไกลด้วยนะ บางคนได้ไปในที่ใหม่ๆ ได้ไปในที่ที่แปลกตาไม่เคยไป ไปเจอวิว ไปเจอบรรยากาศใหม่ๆ ได้ย้ายที่หลับที่นอนชั่วคราว หรือบางคนได้เดินทางไปต่างจังหวัดไปทำธุระปะปัง เดินทางกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เกณฑ์การเดินทางนั้นนะค่อนข้างที่จะชัดเจนนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในช่วง 24 พฤศจิกายนไปจนถึง 7 ธันวาคม ปี 2566 ค่ะประการต่อมานะคะ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ เมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะ มีเกณฑ์ที่คุณจะเจอกับของเสียของพังนะ อาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า อาจจะเป็นโทรศัพท์ iPad Notebook เพราะว่าดาวพระพุธก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์การสื่อสารนะคะ บางคนทำโทรศัพท์ตกหน้าจอแตกนะ บางคนก็อาจจะมี เกณฑ์ที่จะต้องซ่อมโน้ตบุ๊ก iPad อุปกรณ์การสื่อสารอื่นๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าไม่เช่นนั้น เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน พังเสียหายต้องซื้อใหม่หรือต้องซ่อมแซม เครื่องจักรที่คุณใช้ในโรงงาน พังเสียหาย หรือมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องดำเนินงานเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินบ่อยขึ้น จะต้องฝากต้องโอนต้องถอนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องขอกู้จากธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะเอาหลักทรัพย์ที่เป็นบ้านรถที่ดินนะคะ เข้าจดจำนองอะไรก็ว่ากันไป มันจะมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลข แล้วก็ข้องเกี่ยวกับของเสียของพังข้องเกี่ยวกับการเงินที่มันจะใช้จ่ายไปแบบแปลกๆด้วยนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวสุภะและเป็นดาววินาศซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความเจริญ แล้วก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความเสียหาย เพราะฉะนั้นการตีความหมายก็จะค่อนข้างกว้างนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามโดยภาพรวมสมัยมองว่าไม่ได้ส่งผลเสียหายให้กับชาวลัคนาราศีตุลเพราะว่าจังหวะของดวงดาวดวงอื่นๆนั้นส่งผลดีอย่างมากต่อคุณ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสหรือดาวพระศุกร์ก็ตามแต่นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลคะก็คร่าวๆประมาณนี้ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวพระพุธที่จะทำการโคจรยกย้าย ในวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 7 ธันวาคม ปี 2566 นั่นเองค่ะ ดาวพระพุธโคจรโยกย้ายในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นประเกษตรนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะเข้มแข็งนะ ต้องบอกกันตามตรง เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะอ่อนแรงอ่อนกำลังเลยทีเดียวค่ะ แต่การที่ดาวพระพุธโคจรยกย้ายในครั้งนี้ก็มีลัคนาราศีที่ได้รับอิทธิพลบวกอย่างมาก จะส่งผลในด้านการเงินการทองและส่งผลให้คุณมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกว่าในช่วงที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณค่ะ ในวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 7 ธันวาคม ปี 2566 เป็นช่วงที่ดาวพระพุธดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีออกจากราศีพิจิก นั่นก็คือออกจากการทับเนื้อทับตัวทับลัคนาราศีเกิดของคุณ เข้าสู่ราศีธนู นั่นก็คือมาอยู่ที่เรือนพันธุของดวงชะตานั่นเองค่ะจังหวะที่ดาวลาภะโคจรเข้าสู่เรือนพันธุ สมัยมองว่าเป็นจังหวะกะเกณฑ์ที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภเป็นทรัพย์สิน ได้โชคได้ลาภเป็นมรดก ได้โชคได้ลาภเป็นความมั่นคง ได้โชคลาภในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทางนะคะ บางคนได้ซื้อบ้านได้ซื้อรถ บางคนเลขบ้านเลขรถนี่แหละ จะให้โชคให้ลาภแก่คุณก็เป็นไปได้ ชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ๆนะใครที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจต่างๆ จะเป็นช่วงที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีเกณฑ์ที่จะได้รับผิดชอบงานสำคัญสำคัญ มีผู้หลักผู้ใหญ่ไว้วางใจ มอบหมายให้คุณทำงานใหญ่ๆได้เช่นกันค่ะในระยะที่ดาวพระพุธมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุนี้ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ข้องเกี่ยวกับญาติพี่น้องบ่อยมากขึ้นด้วยนะคะจะเป็นลักษณะที่ตัวคุณได้ไปมาหาสู่ญาติพี่น้องหรือญาติพี่น้องมีเรื่องมาปรึกษาคุณหรือคุณต้องไปปรึกษาไปขอคำแนะนำจากเครือญาติลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะมันจะมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะหรือไม่เช่นนั้นก็จะมีกิจกรรมที่ต้องรวมญาติค่ะบางทีญาติจัดงานบุญงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ต่างๆหรือมีพิธีกรรมอะไรที่ต้องมาเจอกันลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกคะยังเป็นระยะที่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาการเจรจาการสื่อสารของคุณต้องเป็นไปอย่างรอบคอบเพราะดาวพระพุธก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณด้วยเช่นเดียวกันเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุระมัดระวังการผิดใจกับคนใกล้ชิดกับญาติพี่น้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในที่ทำงานด้วยนะคะเพราะดาวมรณะเข้าสู่เรือนพันธุแบบนี้ประเด็นต่างๆมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายมีเกณฑ์ที่เขาจะไม่พอใจในการพูดของคุณหรือคำพูดของคุณไปกระทบจิตใจใครบางคนนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกถ้าคุณจะต้องมาทำสัญญาต้องดีลงานต้องเจรจาประสานงานอะไรในช่วงนี้ขอให้คิดให้ดีให้รอบคอบไม่ได้หมายความว่าจะดีลงานไม่ได้จะทำสัญญาไม่ได้ไม่ใช่แบบนั้นนะคะทำได้ค่ะแต่ว่าต้องพิจารณาให้รอบคอบระมัดระวังการถูกเอารัดเอาเปรียบระมัดระวังการถูกฉ้อโกงระมัดระวังเงื่อนไขบางเงื่อนไขที่มันไม่เป็นไปตามข้อตกลงนะคะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรให้ยึดเลยว่ามีลายลักษณ์อักษรชัดเจนไหมนะคะมีเอกสารรองรับไหมมีการรับรู้ของคนหลายๆฝ่ายไหมอย่างนี้เป็นต้นค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกต้องระมัดระวังคนในครอบครัวเจ็บไข้ไม่สบายดาวมรณะเข้ามาในเรือนพันธุมีเกณฑ์ที่คุณพ่อคุณแม่เจ็บป่วยนะคะหรือญาติผู้ใหญ่ที่คุณรู้จักเจ็บป่วยหรือมีเกณฑ์ที่คุณจะมีปากเสียงมีเกณฑ์ปะทะกับคนที่เป็น ครอบครัวเครือญาติหรืออาจจะปะทะกับคนที่อาวุโสกว่าคุณเป็นไปได้นะชาวพิจิกในระยะนี้ต้องระมัดระวังนะการแสดงออกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น เรื่องของน้ำเสียงบุคลิกท่าทางสีหน้าวาจาคำพูดต้องรอบคอบ อย่าใจร้อนจนเกินไปนะคะสำหรับชาวพิจิกในระยะที่ดาวพระพุธมาสถิตอยู่ในเรือนที่4เรือนพันธุครั้งนี้มีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทางเข้ามาใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการต้องการจะขยับขยายมีเกณฑ์ได้ขยับขยายนะคะคุณจะได้พัฒนางานของตัวเองจะมีความก้าวหน้าเข้ามาจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานเข้ามาถ้าจะว่าไปนะชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิกในระยะนี้จะขยับขยาย นะคะคือขยับขยายยังไงหนึ่งเลยหน้าที่การงานมันจะมั่นคงมากขึ้นมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ที่จะได้รับเครดิตได้รับความไว้วางใจ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการได้ขยับขยายได้ต่อยอด มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามา มีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามา การค้าการขายจะคล่อง อาชีพใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร คำพูด การเจรจา ปาก การเซ็นสัญญาต่างๆ ก็จะมีความสำเร็จ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับครูอาจารย์ ผู้ถ่ายทอดความรู้ เซลล์ พนักงานขาย ตัวกลางตัวแทน งานออกสื่อออกหน้าออกตา ลักษณะนี้ค่ะ จะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ใครที่เคยติดขัดทางด้านการเงินก็จะดีขึ้นด้วยนะ ตรงนี้จะทำให้คุณนั้นหมุนเงินได้ดีมากขึ้นนะคะ ในระยะ 24 พฤศจิกาไปจนถึง 7 ธันวาคล่องตัวค่ะ เกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะ รวมไปถึงโชคลาภฟลุกๆด้วยนะคะชาวพิจิกก็สามารถลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูได้นะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหให้คุณต้องเล่นในจำนวนเยอะต้องซื้อในจำนวนเยอะๆแบบนั้นก็ไม่ใช่นะ ก็เอาพอหอมปากหอมคอเอาพอสนุกสนานได้นั่นเองค่ะ ชาวพิจิกคะในระยะนี้ก็ยังไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาผิดคำพูดผิดวาจากับคุณ ไม่รักษาคำพูดนะคะ ไม่รักษาสัญญาเนี่ยประมาณนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ข้องเกี่ยวกับคนที่มีขั้นมีตำแหน่งด้วยนะ ดีลงานกับหน่วยงานราชการดีลงานกับคนที่มีความอาวุโสหรือคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะช่วงนี้จะได้เจอชาวพิจิกหลายๆท่านเนี่ยเป็นที่รักใคร่เป็นที่เมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้ว ถ้าคุณรู้จักใช้วาทศิลป์ใช้คำพูดให้ดีนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับความเมตตาเอ็นดูมากขึ้นเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน แสดงกิริยามารยาทให้เหมาะสม อันนี้ก็บอกกล่าวเตือนกันไว้นั่นเองนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวพิจิก สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวพระพุธที่จะทำการโคจรยกย้าย ในวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 7 ธันวาคม ปี 2566 นั่นเองค่ะ ดาวพระพุธโคจรยกย้ายในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นประเกษตรนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะเข้มแข็งนะ ต้องบอกกันตามตรง เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะอ่อนแรงอ่อนกำลังเลยทีเดียวค่ะ แต่การที่ดาวพระพุธโคจรยกย้ายในครั้งนี้ก็มีลัคนาราศีที่ได้รับอิทธิพลบวกอย่างมาก จะส่งผลในด้านการเงินการทองและส่งผลให้คุณมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนูก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูว่าในช่วงที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะในวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 7 ธันวาคม ปี 2566 ค่ะเป็นช่วงที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรย้ายออกจากราศีพิจิกนั่นก็คือย้ายออกจากเรือนวินาศของดวงชะตาเข้าสู่ราศีธนูนั่นก็คือมาทับเนื้อทับตัวคุณนั่นเองค่ะจังหวะที่ดาวพระพุธเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดของชาวลัคนาราศีธนูนี้เป็นช่วงที่ดาวพระพุธนั้นเป็นปรเกษตรนะคะปรเกษตรเนี่ยก็จะมีความหมายตรงข้ามกับคำว่าเกษตราธิบดีซึ่งก็หมายถึงไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงนะคะเพราะเกษตราธิบดีนั้นหมายถึงความมั่นคงอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะปรเกษตรก็จะหมายถึงสิ่งที่ตรงข้ามนะคะก็คือไม่ต่อเนื่องไม่สมบูรณ์ไม่มั่นคงลักษณะนี้แต่ถามว่ามีเกณฑ์ส่งผลเสียหรือเปล่าก็ต้องตอบว่าไม่ได้ส่งผลเสีย 100% แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะดี 100% เช่นเดียวกันในจังหวะที่ดาวกัมมะดาวปัตตนิโคจรมาทับเนื้อทับตัวมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการงานค่ะก้าวหน้ามีโอกาสได้เซ็นสัญญาว่าจ้างงานดีลงานประสานงานกับผู้คนจะข้องเกี่ยวกับงานที่ออกสื่อออกหน้าออกตางานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการสื่อสารการเจรจาจะมีมุมที่ดีแต่ในขณะเดียวกันก็จะเจอกับคนที่ผิดนัดผิดสัญญาเจอกับการงานที่ล่าช้าเจอกับงานที่ติดขัดหรือต้องคอยแก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานเพราะดาวที่มาทับตัวเป็นดาวกัมมะดาวการงานแต่ดาวกัมมะนั้นมีตำแหน่งที่เป็นปรเกษตรไม่เข้มแข็งเพราะฉะนั้นต้องคอยแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการงานค่อนข้างมากเช่นเดียวกันแต่งานเดินไปข้างหน้าอย่างแน่นอนนะคะแต่ตัวคุณอาจจะปวดหัวหรืออาจจะเครียดอาจจะวิตกกังวลอะไรไปพร้อมๆกันด้วยนะคะถามว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้นเครียดไหมก็ขอบอกตามตรงว่ามีเกณฑ์เครียดมีเกณฑ์กดดันนะคะมีความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการงานสูงแล้วมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดไม่เป็นไปตามเป้าที่คุณตั้งใจไว้ นะคะ ลักษณะนี้ ดาวพระพุธเป็นดาวปัตตนิ ดาวปัตตนิมาทับเนื้อทับตัวคือคู่รักคนรักเนี่ยจะใกล้ชิดคุณมากขึ้น แต่เป็นลักษณะที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้นรู้สึกว่า ไม่ต้องมาใกล้ชิดมากก็ได้นะคะ อาจจะหงุดหงิดหน่อย อาจจะแบบรู้สึกแบบเหมือนแบบอยากทำอะไรของตัวเอง แล้วแฟนอาจจะมาอ้อนหรือว่ามาใกล้เคียงคุณมาใกล้ชิดคุณ แล้วคุณอาจจะมีความรำคาญเล็กๆนะคะ คือสมัยอาจจะคิดคำพูดไม่ออกนะ อาจจะสื่อสารอาจจะไม่เข้าใจใช้วิจารณญาณสักนิดนึง คือเราไม่ได้หมายความว่าเราอยากจะเลิกกับแฟนหรืออะไรนะคะ แต่มันเป็นอารมณ์แบบเบื่อเบื่อเซ็งๆนิดหน่อย ไม่ต้องมาใกล้ก็ได้ อย่ามายุ่งอย่ามากวนต่างคนต่างทำงานก็ได้ ไม่ต้องตัวติดกันตลอดเวลาแบบนี้ก็ได้นะคะ จะเป็นจังหวะที่เหมือนชาวธนูเนี่ยจะให้อิสระกับแฟน แต่แฟนเนี่ยก็จะชอบเข้ามาคลอเคลียจะเข้ามาอ้อนคุณอะไรลักษณะนี้นั่นเองนะคะ ก็พยายามใจเย็นๆแล้วกัน อย่าพูดอะไรที่กระทบกระแทกจิตใจของกันและกันก็จะดีที่สุด ชาวลัคนาราศีธนูคะในระยะที่ดาวพระพุธมาทับเนื้อทับตัวเนี่ยคำพูดคำจามีอิทธิพลกับคุณมากๆเลยนะ การพูดหรือว่าการคอมเมนต์ การทำงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญาหรือตัวเลข คุณต้องดูให้ดีนะ มีเกณฑ์ที่จะผิดพลาดได้เช่นกัน แต่ก็มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากงานที่เกี่ยวข้องกับคำพูดคำจา เพราะฉะนั้นถ้าสมัยบอกว่าปากพารวยก็ไม่ผิดแปลกอะไร นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารตัวเลขการเงินการธนาคารการบัญชีไฟแนนซ์เนี่ยแบบนี้นะคะ จะมีเกณฑ์นำความสำเร็จมาสู่ตัวคุณ แต่ถามว่างานผิดพลาดไหม มีโอกาสผิดพลาดค่อนข้างสูงนะคะ พลาดตรงไหนก็แก้ไปตรงนั้น ไม่ต้องกังวลนะสำหรับชาวธนูนะคะ สมัยก็อ่านไปตามดวงดาวนะ ในจังหวะที่ดาวพระพุธมาสถิตอยู่ที่ราศีธนู ในครั้งนี้เนี่ยเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ดาวพระพุธเนี่ยให้ผลค่อนข้างเร็วนะ ชาวลัคนาราศีธนูได้ยินได้ฟังแบบนี้ก็อยากจะให้รอบคอบเลยนะคะ ในเรื่องของการแสดงออกกิริยาท่าทาง สีหน้าคำพูดคำจาการคอมเมนต์ออกสื่อ งานเอกสารงานต่อใบอนุญาต งานขอใบอนุญาตต่างๆ ดูให้ดี อย่าให้มีปัญหานะคะ พอมีปัญหาแล้วมันต้องคอยตามเช็ดตามแก้อีก มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากและปวดหัวนะ ช่วงนี้เนี่ยอยากจะให้ชาวลัคนาราศีธนูเชื่อฟังคำพูดของคู่ของคุณให้ดี ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก นะคะ หรือว่าคู่สัญญาคู่ partner ลองฟังคำแนะนำของเขาและเอามาปรับใช้ดูนะ ดาวปัตตนิมาทับเนื้อทับตัวและเขาอาจจะให้คำแนะนำอะไรดีๆกับคุณได้ เขาอาจจะเกื้อกูลสนับสนุนอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ อันนี้ในแง่มุมของการทำงาน ถ้าในแง่มุมของความรักความใคร่เนี่ยต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีธนูคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับคนที่ถูกใจ แต่อาจจะเป็นคนที่พูดเยอะสักหน่อยอะนะช่วงนี้นะสมมุติว่ามีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบคุณเนี่ยคือเขาเป็นคนพูดเก่ง เป็นคนพูดจาเป็นมีวาทศิลป์ดีโน้มน้าวจิตใจคนได้ลักษณะนี้จะได้เจอนะถ้าชาวลัคนาราศีธนูชอบลักษณะนี้ก็คุยลองคุยลองเปิดใจลองสานสัมพันธ์ดูได้ไม่ได้มีความเสียหายอะไรแต่ถ้าลองคุยแล้วไม่คลิกก็แยกย้ายกันไปนะคะอย่างที่สมัยบอกไม่ได้มีความเสียหายอะไรเราลองดูเปิดใจดูได้นะสำหรับใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วก็อย่างที่สมัยบอกไปค่ะอาจจะมีความหงุดหงิดใจเล็กๆเข้ามาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ต้องตัวติดกันขนาดนั้นก็ได้อย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะแต่อย่างไรก็ตาม ขอบอกไว้ก่อนว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมันก็เป็นเพียงการอ่านของดวงดาวต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและถ้าเกิดว่ามีปัญหากระทบอะไรจริงๆในเรื่องของความหงุดหงิดหรือว่ามีอารมณ์เบื่อๆเซ็งๆคนรักก็ใช้คำพูดให้มันดีใจเย็นๆประนีประนอมกันจะดีที่สุดนะคะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ